ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตามการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนวัดเกษตรธิการาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง การนิเทศด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดครูเวรดูแลหน้าประตูโรงเรียนช่วงเช้าและช่วงเย็นของทุกๆวัน รวมทั้งได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากตำรวจตระเวนชายแดนในการช่วยเหลือในด้านการจราจรบนถนน มีการจัดบริเวณและกำหนดพื้นที่จอดรถและจุดรับส่งนักเรียนให้มีความปลอดภัยต่อนักเรียน สอง การจัดสภาพแวดล้อมให้นักเรียนปลอดภัย สองจุดหนึ่ง เข้มงวดกวดขันให้สถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดยาเสพติดและสารเสพติดทุกชนิด รวมทั้งสมุนไพรควบคุม เช่น กัญชา และปลอดอาวุธปืนทุกชนิด มีการเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก และให้ความรู้ถึงโทษต่างๆของยาเสพติด สองจุดสอง มีการสำรวจและซ่อมบำรุงระบบป้องกันระบบแจ้งเตือนต่างๆ ให้สามารถพร้อมใช้งานอยู่เสมอ เช่น ระบบไฟสำรอง ระบบแจ้งเตือนสัญญาณเสียงเตือนภัยต่างๆ เป็นต้น สองจุดสาม มีประตูโรงเรียน รั้วโรงเรียน รวมถึงสนามเด็กเล่นที่มีเครื่องเล่นมีความแข็งแรง ไม่ชำรุด โดยทางโรงเรียนมีการสำรวจอยู่เสมอ เพื่อความปลอดภัยในการใช้ของนักเรียน สองจุดสี่ มีการจัดสภาพแวดล้อมด้านหน้าห้องน้ำที่สวยงามสะอาด และมีป้ายความรู้ติดในห้องน้ำอีกด้วย สองจุดห้า โรงอาหารสะอาดถูกสุขลักษณะมีที่นั่งเพียงพอ โดยครูเวรประจำวันจะมีหน้าที่ในการดูแลนักเรียนในช่วงรับประทานอาหาร ทั้งการเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบก่อนรับประทานอาหาร สาม การให้บริการและดูแลด้านโภชนาการด้านสุขภาพ สามจุดหนึ่ง จัดรายการอาหารกลางวันที่มีคุณค่าครบถ้วนตามหลักโภชนาการและเพียงพอต่อจำนวนนักเรียนทั้งโรงเรียน สามจุดสอง โรงเรียนมีการกำกับให้บุคลากรที่มีหน้าที่ในการประกอบอาหาร ต้องปฏิบัติให้ได้ตามกระทรวงสาธารณสุข มีการสวมชุดทำอาหารที่สะอาด บำรุงรักษาภาชนะอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหารอยู่เสมอ สามจุดสาม มีที่บริการน้ำดื่มที่สะอาดเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน และบริการสหกรณ์โรงเรียนที่จำหน่ายขนมที่ปลอดสารเสพติดและสมุนไพรควบคุม เช่น กัญชา เป็นต้น สามจุดสี่ มีห้องพยาบาลเบื้องต้น มีเวชภัณฑ์ยา มีการตรวจสอบวันหมดอายุของยา และทางโรงเรียนมีครูอนามัยโรงเรียนที่มีทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ สี่ การป้องกันภัยธรรมชาติ อุทกภัย และอื่นๆ สี่จุดหนึ่ง มีแผนเผชิญเหตุภัยธรรมชาติ และการให้ความช่วยเหลือนักเรียน สี่จุดสอง มีการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนและผู้ปกครองทราบถึงสถานการณ์ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น โดยโรงเรียนจะมีการติดต่อประชาสัมพันธ์งานหรือข่าวสารต่างๆทางไลน์กลุ่มผู้ปกครองนักเรียน ห้า การป้องกันภัยจากโรค ห้าจุดหนึ่ง โรงเรียนมีการคัดกรองนักเรียนที่มีอาการป่วย โดยเริ่มจากการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียนทุกครั้ง และหากพบว่านักเรียนมีอาการป่วยทางโรงเรียนจะให้นักเรียนพักในสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ ก่อนติดต่อผู้ปกครองมารับกลับไปพบแพทย์ ห้าจุดสอง จัดกิจกรรมรณรงค์เรื่องโรคต่างๆให้นักเรียนและผู้ปกครองป้องกันตนเองจากโรคและดำเนินการตามมาตรการ หก การป้องกันภัยจากยาเสพติดและการป้องกันภัยจากการพกอาวุธปืนมาโรงเรียน หกจุดหนึ่ง มีการดำเนินการตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับกัญชาหรือกัญชงในสถานศึกษา หกจุดสอง ทางโรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลและเฝ้าระวังกลุ่มนักเรียนที่มีแนวโน้มการใช้ความรุนแรงเป็นพิเศษ โดยคัดเลือกนักเรียนที่มีแนวโน้มในการใช้ความรุนแรงเข้ารับการอบรมป้องกันความรุนแรงในโรงเรียน เพื่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพจิตที่ดีของนักเรียนในอนาคต หกจุดสาม มีมาตรการป้องกันตรวจสอบและควบคุมการใช้วัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นอันตรายต่อนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน หกจุดสี่ ฝึกทักษะการเอาตัวรอดให้ครูและผู้เรียนจัดระบบรักษาความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างเข้มงวด โดยทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากตำรวจตระเวนชายแดน บุคคลในชุมชน และผู้ปกครองนักเรียนในการดำเนินการจัดระบบรักษาความปลอดภัย การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน หนึ่งจุดหนึ่ง จัดกิจกรรมที่หลากหลายตามความถนัดความสนใจของผู้เรียน มีการพัฒนาทักษะอาชีพ เช่น การจัดทำเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผัก เลี้ยงปลา การเรียนรู้การทำเค้กกล้วยหอม และการทำข้าวเหนียวมูน เป็นต้น หนึ่งจุดสอง วางแผนหรือจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และนอกจากนั้น จะมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนที่ประสบอุทกภัยต่างๆ เช่น น้ำท่วม เป็นต้น โรงเรียนวัดเกษตรธิการาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการนิเทศติดตามการจัดการศึกษาของสถานศึกษามาณโอกาสนี้ ขอบพระคุณค่ะ